นี่คือคู่เอกของทุกท่านค่ำคืนนี้นะครับใครจะตีใครครับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับแก้วไพฑูรย์บุญสิริการครับ26 ปีครับจากกาฬสินธุ์ครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับประภัสสร แมนหนูนะครับลูกหลานจากนครศรีธรรมราชครับปีนี้33ครับ ตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่เอกครับยกที่3ครับพยายามจะเดินหน้าชวนทะเลาะแล้วครับรุ่นพี่ครับฉมวกทองหนึ่งล้านเล็กเดินได้ถอยเป็นครับและหลังๆโอ้โหดักแทงครับเอาแทงคืนไปครับเกี่ยวได้คืนด้วยศอกเลยครับ ทั้งคู่ยังเหนียวครับยังไม่มีใครโดนจุดโฟกัสและมีแผลแตกครับ
โอ้ย เหมือนเห็นเลือดแล้วนะคุณออสแต่ไม่แน่ใจว่ามาจากตำแหน่งไหนนะครับโอ้โหเมื่อกี้ครับศอกโอ้โห
ปากครับ
โอ้ย
โอ้โหปากแตกเลยครับน่าจะโดนศอกงัดเมื่อสักครู่ครับของหนึ่งล้านเล็กครับ ชื่อเล่นชื่อฟุกครับแต่ว่าศอกเมื่อสักครู่นี้ดูว่าไม่ได้ฟุกเลยครับหัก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 เททิ้งไปครับ
โอ้ย
กรรมการโอ้โหเลือดเยอะพอสมควรเลยครับ เลือดละเลงไปหมดแล้วครับตอนนี้เครื่องก็ติดด้วยครับโอ้พยายามจะบวกศอกกันครับดูในครับใครตีใครดูจังหวะการไล่แขน ขึ้นคอได้ไหมจับได้ไหมครับไม่ยังตีไม่ได้ครับเอาตีได้ไหมล็อกตี มันใกล้เชือกไปนิดนึงครับอาจารย์โด่งแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาอาจารย์วศักดิ์ภักดีคำครับมาเบรกนะครับมาให้แพทย์สนามครับมาดูแผลครับ โอ้โห คุณหมอบอกว่าโอเคชกได้ครับมาถือว่าเลือดเยอะนะครับแต่ว่าในตำแหน่งที่ยังไม่อันตรายสักเท่าไหร่นะครับโอ้แต่ว่าผู้ชมชาวต่างชาตินี่หยิบมือถือมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วคุณน็อต
วงในครับตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวครับฉมวกทองครับไม่อยู่นอกแล้วครับเพราะว่าแม่ศอกของหนึ่งล้านเล็กนี้อันตรายจริงๆครับนัวเนียพัวพันไปเรื่อยครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ตีไว้ก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับมาวันนี้ได้2 ปอนด์นะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินฉมวกทอง มาตอนนี้ดูเกมแล้วเหมือนกับมารอบวกรอแลกเลยครับฝ่ายน้ำเงินไม่สนแล้วครับมา ไม่เขาก็เราแล้วคุณออสตอนนี้
แต่ว่าต้องชื่นชมหนึ่งล้านเล็กดูครับ ฟันนี่ครับแล้วศอกมาได้จากทุกทิศทุกทางด้วยครับทั้งฟันทั้งงัด ตีได้ไหมครับ ยังตีไม่ได้ครับกรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ ยังมีความมุ่งมั่นอยู่นะครับฉมวกทองครับ เดินเข้าไปครับถีบซ้ายนำแต่ว่าหนึ่งล้านเล็กนี่ โอ้โหระบบการป้องกันตัวนี่ถือว่า ยังรัดกุมอยู่นะครับพอเข้าในนี่ชิงล็อกก่อนเลยครับล็อกแบบนี้เพื่อจะถ่วงเวลาแล้วก็ให้กรรมการเนี่ยแยกออกมาครับ
นี่ครับทีมงานที่มุมฝ่ายน้ำเงินมา ชูกำปั้นครับชูกำปั้น กำปั้นครับน่าจะเป็นตัวช่วยทางออกที่น่าจะปลดล็อกรูปเกมที่อึดอัดสำหรับฝ่ายน้ำเงินครับ
โอ้ย
ดูครับไม่แน่นะครับมวยพิกัดเวทใหญ่ๆแบบนี้ครับเริ่มเห็นเลือดจากฝ่ายแดงเหมือนกันนะคุณนอนา
เหมือนจะโดนศอกมีแผลแตกเหมือนกันนะครับ1ล้านเล็ก คนละเชาะแล้วครับ พยายามจะขยับเดินมาแต่ เนี่ยครับพยายามจะเดินเข้าไปนะครับแต่ว่าอ้าวเลือดโอ้ยเลือดออกเหมือนกันครับ1ล้านเล็ก
นี่ครับมาผลงาน ดีขึ้นเรื่อยๆครับฝ่ายน้ำเงินรุ่นพี่ ว่าหนุ่มใต้ใจเกินร้อยอยู่แล้วครับฉมวกทองมาเห็นเลือดคู่ต่อสู้แล้วยิ่งคึกยิ่งคึก
เอาละครับ
มาเดินเร็วแล้วฉมวกทอง
เสียงเชียร์ให้กำลังใจฉมวกทองนี่มาเพียบเลยครับจังหวะที่1ล้านเล็กมีแผลแตกครับโอ้แล้วเลือดออกมาไหลมาเป็นทางเลยครับออกอาวุธได้ไหมตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับพยายามจะเร่งกระตุกมาตี เสียงเชียร์มาแล้วนะครับจังหวะที่ฉมวกทองนี่มาบรรเลงเพลงเข่าได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ครับมาอยู่ในช่วงอีกประมาณเกือบ3 นาทีของยกสุดท้ายนี่ครับ ว่ารูปเกมตอนนี้ ฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นต้องเดินเร็วขึ้นครับฉมวกทอง เบียดติดเข้าไปเดี๋ยวต้องดูครับว่าวันนี้ นี่ครับ หมัดศอกหมัดศอกนี่แหละครับ ตอนนี้มาเข่าวางไว้ก่อนหมัดกับศอกอย่างเดียวครับคุณออสตอนนี้
ทิ้งไว้ที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับเข่าของฉมวกทองครับ ต้องหมัดกับศอกเท่านั้นนะครับ1ล้านเล็กวันนี้นี่ชกรัดกุมด้วยนะครับพอจังหวะจะ ชกในเกมตั้งรับป้องกันตัวเนี่ยครับดูการ์ดครับ ยกสูงโดยตลอดนะครับไม่มีประมาทเขี่ยล่างไว้ หาตัวเจอไหมครับฉมวกทองครับจะฉวยจังหวะชิงเตะก้านคอด้วยนะครับ1ล้านเล็ก
โอ้โห
เดินรวบรวมไปให้คะแนนครับไปที่1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยไปครับ
ครับแล้วก็วันนี้4คู่สุดมันครับ